น้ำ อย่างนี้เขาเรียกสารประกอบถูกไหมลูก ถ้านักเรียนรวมเลขออกซิเดชันทั้งหมดต้องได้ศูนย์แน่นอน นั่นบอกทำไมต้องศูนย์ก็มันไม่โชว์ประจุอะฮะ แหมเพราะมากเลยลูก <laughs> ไม่โชว์ประจุไงลูกถ้าไม่โชว์ประจุแสดงว่ามันหักล้างกันหมด ถูกไหมคะถ้ามันถ้ามันเป็นศูนย์เนี้ยมันไม่โชว์ประจุแสดงว่าหักกันหมดเลยนะครูเลยบอกว่าสารประกอบใดๆเลขออกซิเดชันนักเรียนต้องรวมแล้วให้ได้ศูนย์นะลูก นะแต่ข้อที่เจ็ดถ้ามันไม่ได้อยู่ในรูปสารประกอบมันอยู่ในรูปไอออนอย่างเช่นซัลเฟตอีกแล้วบางคนจำได้แล้วซัลเฟตครูยกหลายครั้งแล้วครูจะพยายามจะยกซ้ำให้เรียนจำได้ ซัลเฟตตัวนี้ ลบสองนั่นซัลเฟตหรือแอมโมเนียม บวกหนึ่งจำได้ไหมลูก นั่นเองจะไปหักล้างและเป็นศูนย์ได้ยังไงฮะในเมื่อสมการในเมื่อสารมันบอกแล้วว่าติดลบสองติดลบสอง นั่นเองหักยังไงก็ไม่หมดหักแล้วต้องติดลบสองถูกไหมลูก คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เนนต้องท่องเลยฮะครูต้องบอกครูไม่ดอกจันเลยเลย ถ้ามันมันไม่ชัดไม่แสดงแสดงมันต้องศูนย์ แต่ถ้าแสดงเป็นลบมันต้องลบถูกไหมลูกมันหักกันไม่หมด หรือเรื่องนะ เสร็จแล้วมาดูข้อถัดไป ไอออนใดๆก็ตามเลขออกซิเดชันอ่านี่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 พูดแล้วพูดแล้วต้องเท่ากับไอออนที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะต่อไปข้อถัดไป ธาตุอิสระ คำว่าอิสระหนูดูนะลูก ออกซิเจนคลอรีน copper ตัวนี้คำว่าอิสระก็คือไม่จับกับใครเลย เป็นอิสระจากทุกอย่างถูกไหมลูก จะห้อยแปดก็ไม่ว่าแต่ไม่ได้จับกับคนอื่นนี่ถูกไหมไม่มีตัวมลทินไม่มีตัวเจือปนเขาเรียกอิสระอยู่ตัวมันตัวเดียวศูนย์ถ้าบางคนถามว่าแล้วทำไมมันต้องศูนย์ละอาจารย์ก็ อี เอ็น มันเท่ากันนะฮะแล้วจะให้ใครเป็นลบล่ะอย่างสมมติสองตัวนี้ฟังเหตุผลนะลูก ออกซิเจนเนี้ย อาจารย์หนูเอาตัวนี้เป็นลบแล้วนี่ไปเอาเขาเป็นลบได้ยังไงอะ นึกออกไหมลูกเพราะ อี เอ็น เขาเท่ากันทำไมไม่เอาตัวนี้มันก็เลยต้องเป็นศูนย์หรือเรื่องไหมลูกธาตุอิสระคำว่าอิสระคือไม่เกาะคนอื่นนะมีตัวมันตัวเดียว โอเคนะตอนนี้หนูเคลียร์นะลูกและเดี๋ยวจะไม่ยากเลยหนูไปดีทีละ step ลูก ตรงนี้แทบไม่ต้องไปจำลูกมันเห็นเลยอ้าวรวมแล้วต้องเป็นศูนย์สิรวมแล้วต้องติดลบสองสิรวมแล้วต้องเป็นบวกสิตามเนี่ยรวมแล้วก็ต้องศูนย์สิเพราะมันไม่ได้เกาะกับใครถูกไหมลูก ต่อไปอันสุดท้ายข้อที่เก้าเลขออกซิเดชันนักเรียนอย่าไปกังวลว่าต้องมีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามติดเป็นเศษส่วนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเจอ ได้ไหมเข้าใจไหมลูกเคลียร์นะ โอเคทีนี้เราเริ่มนะ หนูลองนะลูกหนูจะเรียนไฟฟ้าได้ง่ายเลยฮะพอกูปุ๊บเพราะมันนั่นไปไปจำเองเดี๋ยวเราลืม แล้วก็ไปคิดนานอ่าดูตรงนี้ ดูดูตรงนี้นะลูกครูจะเอาตัวง่ายๆก่อนแล้วยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นนักเรียนเห็นแล้วในชีตตัวหลังๆนี่จะยากมาก ถูกไหมคะแต่ถ้านักเรียนค่อยๆขึ้นบันไดนักเรียนจะไม่รู้สึกยากเลย ดูตรงนี้นะเราครูเอาตัวง่ายๆก่อนตัวถนัดนักเรียนน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ แอมโมเนีย คาร์บอนเตตราคลอไรด์ เอส ซี แอล โอ เอส ซี แอล โอ สอง เอส ซี แอล โอ สาม เอส ซี แอล โอ สี่ โอ เอฟ สอง พี ซี แอล สาม พี ซี แอล ห้า อ้าวทีนี้หนูลองดูนะลูกเอาง่ายๆก่อนลูกให้มันกลับมาให้ได้แล้วเดี๋ยวไปได้เร็วแน่ นี่นะ ตอบครูก่อน เลขออกซิเดชันพวกนี้ที่ครูกำลังโชว์ทั้งหมดรวมแล้วต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ทำไมล่ะลูก เพราะมันไม่โชว์ประจุแสดงมันหักหมดถูกไหม ศูนย์ถ้าเนแค่ตอบข้อว่าศูนย์คุณรู้ละเนเข้าใจละเอาละไหนตอบคุณดีๆนะสองตัวนี้ใครต้องคิดก่อน ไม่ใช่ออกซิเจนนะจำได้ไหมหลักข้อที่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามก่อนเลยฟลูออรีนก่อนเลย อนุมูลกลุ่มก่อนเลยสามอันนั้นนั่นจะคิดใครก่อนครูไม่ว่าเพราะศักดิ์ศรีเขาเท่ากันเลยไม่ใช่เรียงหนึ่งสองสาม นึกออกไหมลูกเท่ากันเลยแต่ไฮโดรเจนเป็นรองถัดไปไม่มีใครถึงจะถึงจะเอา O เข้าใจไหมลูกถึงจะเอา O อ้าวแต่นั่นบอกถ้าเอา O มันก็ลงล็อกเท่าคนนี้โอเคมันโดยบังเอิญนะฮะเขาจะเอาไฮโดรเจนก่อนไฮโดรเจนตัวละบวกหนึ่งที่ได้ลองบอกคุณนะลูกอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำเดี๋ยวคุณจะให้เรียนทำไฮโดรเจนบวกหนึ่งสองตัวคูณเข้าไปบวกสองบวกสองตัวนี้ต้องลบสองศูนย์พอดีแค่นั้นเอง ถูกไหมลูกรวมแล้วต้องศูนย์ไงฮะเอาตัวนี้นะลูกคิดใครก่อนตอบเร็ว ให้นักเรียนบอกครูตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้คิดใครก่อนลูกออกซิเจนไม่มีใครแล้วเอา อี เอ็น สูงเลย O อี เอ็น สูงมากเข้าใกล้หมู่แปดหมู่เจ็ดแล้ว อี เอ็น สูงแท้ O ลบอะไรลูกลบสอง ใช่ไหมอยู่หมู่หกต้องลบสองลบสองเอาสองคูณเข้าไปเป็นลบสี่ลบสี่ก็บวกสี่เป๊ะเลย ถูกไหมลูก ต่อไปตัวนี้คิดใครก่อน ไฮโดรเจนเริ่มจับได้นะไฮโดรเจนตัวเด่นนะไฮโดรเจนบวก หนึ่ง นักเรียนเลขมันคูณไม่ใช่ใช้จุดสยมเลยเลขง่ายๆหนึ่งสองสามถูกไหมลูกแป๊บเดียวหนูจะได้ทันทีแล้วเรียนไฟฟ้าง่ายไฮโดรเจนนักเรียนอย่าไปใส่ตรงนี้นะว่าลบสองสองตัวลบสี่ใส่สี่เลยไม่ได้ต้องใส่ของอะตอมเดียวเท่านั้นถูกไหม ถ้าเรียนใส่สี่เอาสองคูณเข้าไปเรียบร้อยเลยผิดความหมายทันทีต้องใส่ของอะตอมเดียวเข้าใจไหมลูกอันนี้บวกหนึ่งสามตัวบวกสามตัวนี้ต้องลบสามอ่าทีนี้ได้ไปไปเร็วได้แล้วตอนนี้คิดใครก่อนต้องบอกครูก่อนคิดใครก่อน คลอรีน ถูกไหม ใช่ไหมลูกเพราะเพราะใกล้ๆหมู่แปดเด็กคิดก่อนเลยคลอรีนลบหนึ่งเพราะอยู่หมู่เจ็ดลบหนึ่งสี่ตัวก็ลบสี่ลบสี่บวกสี่ศูนย์พอดีตรงนี้ นักเรียนบอกอาจารย์คิดนักเรียนจำไว้เลยนะปกติแล้วเขาเอา อี เอ็น สูงเอาไว้ข้างท้าย อี เอ็น ต่ำเลยไว้ทางนี้หลักการเขียนเพราะเวลาเรียนดูนักเรียนเอางี้เลยหน้าหลังกลางมันจะลงล็อกพอดีหน้าหลังกลางหน้าหลังกลางเพราะมันจะเอา อี เอ็น สูงไว้ทางขวามือโดยปกติ นึกออกไหมคะเอาไหนลองเขียนคิดหน้าก่อนลูกบวก หนึ่งลบ สองตรงกลางต้อง บวกหนึ่ง ถูกไหมลูกบวกก็สองลบก็สอง ถูกไหมศูนย์พอดีเอาละทีนี้เริ่มคล่องขึ้นนะตอบดูได้ทุกคนลูกครูเชื่อว่าได้ทุกคนเพราะครูไม่ได้เร่งร้อนอะไรตอบซิตัวนี้บวก หนึ่งดีมากลูกลบ สองเป็นลบอะไรลูกลบสี่ตัวนี้ต้องบวกสามโอเคดีมาก อ่าตรงนี้ลูกขึ้น บวกหนึ่ง ลบสองกลายเป็นลบหกลบหกตรงนี้ต้องบวกห้าโอเคเห็นไหมเสียงนี้ตรงนี้หน้าหลังกลางนะลูกบวก หนึ่งนักเรียนจะเริ่มจำไฮโดรเจนได้แล้วถูกไหมลูก ถ้าฝึกบ่อยๆมันก็ได้เองบวกหนึ่งลบสองเป็นลบแปดบวกเจ็ด ถูกแล้วทำไมลูกศูนย์พอดีเห็นไหมบวกก็แปดลบก็แปดอันนี้คิดใครก่อนฟลูออรีนดีมากฟลูออรีนนี่อันดับหนึ่งมือหนึ่งในตารางธาตุของ อี เอ็น ลบ หนึ่งลบหนึ่งสองตัวก็ลบสองบวกสองครูถึงบอกว่าออกซิเจนไม่ใช่ตัวลบสองนะถูกไหมลูกไม่มีใครตัวเด่นมันถึงจะเด่น ถูกไหมคะต่อไปตัวนี้ใครก่อน คอรีนถูกไหมลูกส่วนใหญ่คลอรีนจะเด่นคอส่วนใหญ่หมู่เจ็ดหมู่อะไรจะเด่นมากคลอรีนลบหนึ่งเป็นลบสามลบสามบวกสามจบ ถูกไหมต่อไปตัวนี้ก็คลอรีนอีกแล้วถูกไหมลูกคลอรีนลบหนึ่งกลายเป็นลบห้าลบห้าบวกห้า โอเคนี่แล้วนั่นเลยมาดูธาตุที่ฟังให้ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทำเองนะเริ่มจับได้เลยใช่ไหมลูกมาดูตรงนี้เอาเอาดูตัวเตยยากขึ้นนิดหนึ่ง อ่ะ ยากขึ้นนิดนึง อ่ะหน้าหลังกลางอีกละเพราะว่าเขาจะเรียงลำดับไว้แล้วเราเลยจับได้ขี้เกียจหน้าบวก หนึ่งกลายเป็นบวกสองคิดว่าในใจนะไม่ต้องทดหรอกเรื่องนิดเดียว ได้เรียนได้อยู่แล้ว เลขยากกว่าตั้งเยอะนึกถึงตีโกนสินะแล้วก็จะมีกำลังใจนะหน้าบวกหนึ่งใช่ไหมอันนี้หลังลบอะไรลูกลบสองกลายเป็นลบสิบสี่นะลูกลบสิบสี่แต่เราบวกไปแล้วสองนะเหลืออีกบวกอะไร บวกสิบสองครูใส่บวกสิบสองได้ไหมลูกไม่ได้ครูต้องใส่บวกหกถูกไหมลูกเพราะว่าเราจะต้องใส่แค่อะตอมเดียวจำได้ไหมลูกนั่นเองก็บวกสองกับบวกอีกสิบสองก็บวกสิบสี่ ลบก็สิบสี่เห็นไหมลูก โอเคตรงนี้เคลียร์แล้วนะทีนี้มาดู ตัวที่เป็นไอออนบ้างลูก เอส โอ สี่ สองลบจำได้ไหม พี โอ สี่ สามลบซึ่งมีไม่กี่ตัวนะลูกแล้วก็ เอ็น เอช สี่ บวกหนึ่ง เอางี้นักเรียนดูนะนักเรียนจะรวมให้เป็นศูนย์แบบนี้ไม่ได้เนื่องจากว่าพวกนั้นเขาเป็นกลางอันนี้มันเป็นประจุครูโชว์ทั้งลบและบวกถูกไหมอ้าวตอบครูก่อนออกซิอันนี้เอาใครก่อนคิดใครก่อน ออกซิเจนออกซิเจนเด่นเด่นเหมือนกันไม่มีใครออกซิเจนเนี่ยมือรองจากฟลูออรีนเลยล่ะ ถูกไหมมันเป็นมือสองนะฮะในตารางธาตุออกซิเจนลบอะไรลูก ลบสองลบสองสี่ตัวเป็นลบ แปดลบแปดตัวนี้บวกแปดใช่ไหม ไม่ใช่ไม่งั้นเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นลบแปดต้องบวกแค่หก ถูกไหมลูกและติดลบสองจริงๆเคลียร์นะเอาตรงนี้อีกตัวหนึ่งลูกออกซิเจนลบสองเป็นลบแปดลบแปดบวกแปดไม่ได้ต้องบวกเพียงห้า ถูกไหมลูกก็จะเอาละตัวนี้ ทั้งหมดเนี้ยติดบวกหนึ่งครูถามว่าไฮโดรเจนคิดก่อนนะจำได้ไหมลูกไฮโดรเจนบวกหนึ่งสี่ตัวบวกสี่บวกสี่ตัวนี้ลบสี่ไม่ได้ต้องลบแค่สามอ่ะไม่เห็นยากเลย ถูกไหมลูกและเดี๋ยวเรื่องจะเอาไปใช้กับไฟฟ้า ใช่ไหมข้างหลังชอบเคมีแล้วยังลูก <laughs> เอา นะเอาไม่ชอบเคมีชอบอาจารย์อุ๊ก็ได้อ่ะต่อไปได้เรียนเริ่มเริ่มทำนะลูกหนูหนูทำของหนูเองเอาทีละบรรทัดลูกอันแรกก่อนเลย สี่บรรทัดแรกเออบรรทัดแรก นักเรียนลองทำก่อนลูกคอยเวลา นักเรียนจับหลักนะลูกทำไปทุกคนผิดไม่เป็นไรคือบทเรียนลูก ทำนะประมาณหนึ่งนาทีต่อ หนึ่งบรรทัดครูขอบรรทัดเดียว ถ้าใครทำได้เร็วนักเรียนทำไปล่วงหน้าก็ได้เพราะเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยก็ไปติดอยู่ดี ถูกไหมนั่นจะไปรอเพื่อนท้ายๆทำไม่ต้องไปดูของเพื่อนเราหรอกหนูลองทำเองลูก เชื่อมั่นตนเอง นั่นบอกว่าอาจารย์จำหมู่ไม่ได้อ้าวมีตัวช่วยด้วย ถ้าใครจำหมู่ไม่ได้นะลูกใครจำหมู่ไม่ได้เนี่ยหมู่หนึ่งสองสามเนี่ยครูให้ไว้แต่ถ้าเรียนจำได้แล้วเดินก็ไม่ต้องดูเข้าใจไหม เนี่ยพวกนี้บวกหนึ่งพวกนี้บวกสองพวกนี้บวกสามเห็นไหมลูกลบหนึ่งลบสองลบสามอนุมูลกลุ่มก็มีให้ด้วย ใจดีไหมเวลาสอบไม่มีให้นะ ไปท่องนะ อ่าลองดูอันแรกดูลองทำสิลูกครูเชื่อทำได้ เชื่อมั่นตนเองถ้าผิดนักเรียนจะจับได้ด้วยนะว่าผิดเพราะอะไรแต่ถ้าหนูทำกับเพื่อนหนูจะไม่รู้ ลองสิลูกถ้าจำหมู่ไม่ได้ไม่เป็นไรดูบนกระดานนะลูก ดูบนกระดาน เดี๋ยวจะเรียนไฟฟ้าง่ายมากเลย เอาเต็มที่และข้อไหนไม่ได้ก็ฝึกให้สุดๆเดี๋ยวครูจะช่วยเอง อนุมูลจะไม่ได้ก็ดูบนกระดานหมู่จะไม่ได้ก็ดูบนกระดานได้นะลูกแล้วแล้วครูขอเลยนะว่ากลับไปหนูไปท่องสิลูกแล้วหนูจะเขียนสูตรได้หมดจริงๆเขียนสูตรเป็นแล้วพอเขียนสูตรเป็นจะเรียนง่ายฮะเคมีมีพื้นฐานอยู่แค่นั้นเองฮะ บางคนบอกยากยากเพราะหนูไม่จำจำจำสูตรตั้งแต่แรกไงลูก ถูกไหมพูดผิดพูดถูกเห็นไหม จำสูตรให้ได้และต่อไปเรียนง่ายลูก อ้าว แถวที่หนึ่ง ขอแล้วลูก เวลาครูเฉลยนะหนูอย่าดูของนักเรียนหนูอย่าดูของหนูเอง เงยหน้าขึ้นแล้วพูดพร้อมครูนะเงยหน้าขึ้นแล้วก็พูดพร้อมครูเข้าใจไหม พูดพร้อมครู อ้าวเพราะว่ามันจะได้ฝึกอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรครูจะครูจะฟังเสียงนักเรียนว่านักเรียนตอบอ๋อนักเรียนตอบผิดครูจะได้แก้ไขแต่ถ้าสมมติหนูไม่ตอบครูก็จะไม่รู้ว่าหนูผิดตรงไหน นะอ้าวนักเรียนเงยหน้าขึ้นนะลูกได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะอ้าวเริ่ม แต่นักเรียนจำไว้นะเย็นนี้ฝากไปเลยลูกหนูไปท่องหมู่ถ้าท่องหมู่ได้ทุกอย่างได้หมดกับอนุมูลกลุ่มนะลูก อ้าวเงยหน้าขึ้น ไม่ก้มนะค่อยตรวจทีเดียวเลยเงยหน้าขึ้นลูก ยังไม่ไม่ปรึกษาลูกหมดเวลาแล้ว นะหมดเวลาปรึกษาแล้วดูที่ครู เงยหน้าขึ้นถามว่าสองตัวนี้คิดใครก่อนลูก ไฮโดรเจนถ้าลิงคิดโอก่อนเรียบร้อยเลยฮะ อ่าเห็นไหม ใช่ไหมครูบอกแล้วว่าเราอย่าทำตามอำเภอแล้วบอกก็เมื่อกี้อาจารย์ยกง่ายก็ยกง่ายๆแต่ว่าเอาสอบจริงๆเราเอายากให้เติม คิดไฮโดรเจนก่อนสิก็กูให้หลักแล้วไง ไฮโดรเจนตัวละบวกหนึ่งสองตัวบวกสองนี่ก็สอบเอ็นนะลูกสองตัวบวกสอง เอาถ้าตัวนี้สองตัวบวกสองตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นลบหนึ่งสองตัวลบสองต้องไปไงแต่ถ้านักเรียนไปคิดโอก่อนนักเรียนชอบคิดตามอำเภอใจนักเรียนไม่มีหลักอันเนี้ยในโอลบสอง ใช่ไหมพอโอลบสองตัวนี้ล่ะต้องบวก เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าที่สูตรตัวนี้ลูกสูตรตัวนี้คุณลืมไปโอลบสองกลายเป็นลบสี่ถูกไหม พอลบสี่กลายเป็นตัวนี้ต้องบวกสองซึ่งกูบอกแล้วไฮโดรเจนมีแค่บวกหนึ่งกับลบหนึ่งนั่นกลายเป็นบวกสองเรียบร้อยเลยแสดงนักเรียนไม่ดูหลักไงหลักนิดเดียวเองลูก ยอมรับมาตรงๆใครผิดข้อนี้ คนซื่อสัตย์คือคนดี <laughs> โอเคไม่เป็นไรลูกเอาใหม่อ๋อนี่เป็นคนดีได้เรียนดูนะอ้าวโอเค เพราะหนูคิดอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมลูกเพราะนักเรียนนักเรียนไม่เชื่อครูต้องบอกว่าผมไม่เชื่ออาจารย์อุนี่แหละ เชื่อครูเสียต่อไปถัดไปลูกตัวที่สองเอาใครก่อนบอกครูมาแล้วตัวที่สอง ฟลูออรีนใช่ฟลูออรีนลบอะไรลูกลบหนึ่งเป็นลบสองบวกสองเห็นไหมลบสองบวกสองเห็นไหมลูกอันนี้อันนี้ก็ข้อสอบเอ็นนะอันนี้ก็สอบเอ็น ผิดอีกสิ ใช่ไหม ไม่บอกอาจารย์ผิดแล้วไม่เป็นไรผิดคือบทเรียน ต่อไปจะได้จำแต่ถ้านักเรียนทำเองอ้าวตรงนี้ตรงนี้คิดใครก่อน คิดก่อนบางคนคิดโอก่อนทุกเรื่องเลยสุดท้ายก็เรียบร้อยทุกข้อเลยฮะ คิดใครก่อน คิดใครก่อนลูก โพแทสเซียมถูกไหมลูกหลักข้อแรกเลยท่องนักท่องหนาหมู่หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสามสุดท้ายฉันไม่ได้ทำหรอกฮะ อ้าวโพแทสเซียมบวกหนึ่ง ตัวนี้ก็เลยลบ หนึ่งส่วนสองเรียบร้อยเลยสองตัวคูณกันได้นี่ข้อสอบเอ็นนี่บอกอาจารย์สูตรเป็นอย่างนี้ได้เหรอเขาเรียกพวกซูเปอร์ออกไซด์ นี่บอกอาจารย์ทำไมโพแทสเซียมออกไซด์มันไม่สูตรอย่างนี้อันนี้พวกซูเปอร์ออกไซด์ อ่า นะ โอเคนะใครถูกข้อนี้ยกมือสูงสูง ก็ยังมีให้ครูเห็นอ่าก็โอเคก็เห็นไหมครูบอกว่าถ้านักเรียนทำตามอำเภอใจนั่นบอกก็เมื่อกี้ตัวที่อาจารย์ยกตัวอย่างไม่เห็นมันจะยากเลยอ้าวแล้วเรื่องอะไรต้องยกให้ยากล่ะถูกไหมนี่แหละจะหลอกนักเรียนได้อ่ามาดูอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะอีกสองตัวลูกดูตัวนี้อ้าว พร้อมนะคิดใครก่อนลูก ไฮโดรเจนจำเป็นบทเรียนแล้วนะทีนี้จำไม่ได้ไฮโดรเจนบวก หนึ่งเพราะตัวนี้มันอยู่หมู่ห้าไงมันอยู่อะโลหะแล้วถูกไหมมันเป็นลบไฮโดรเจนบวกหนึ่งสามตัวบวกสามตอนนี้ลบสามขอดูหน่อยใครถูกยกมือสิ เออคนนี้เก่งอันนี้สิฮะ อันนี้สิฮะนั่นเลยอ้าวนิดเดียวใครถูกเก่งมากอ่ะเดี๋ยวคุณถามก่อนใครได้วานาเดียมเออได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บเร็ว ตรงหนึ่งใช่ไหมโอสอง สาม สี่ใครได้สี่ สี่ถูกต้องอ้าวดูตรงนี้ลูกนักเรียนไม่เอาอนุมูลกลุ่มคิดซัลเฟตครูยกตั้งกี่รอบซัลเฟตลบอะไรลูกลบสองไม่ต้องมองเป็นก้อนนี้ซัลเฟตลบสอง ออกซิเจน อี เอ็น สูงมากอีกลบสอง รวมทั้งสิ้นแล้วลบอะไรลูกสี่พอลบสี่ก็บวกสี่เก็บก่อนเลย นึกออกไหมลูกดูนะตรงนี้เอ่ออันนี้ก่อนนะลูกเนี่ยลบสองจำได้ไหมลูกลบสองอนุมูลกลุ่มครูบอกว่าสำคัญลบสองกับลบสองก็เป็นลบสี่ลบสี่ก็บวกสี่ได้เลยถูกไหมเสร็จแล้วหลังจากนั้นนั่นก็โอมันลบสองอยู่แล้วนักบอกแล้วซัลเฟตหนูจะคิดยังไงอาจารย์นักเรียนคิดเหมือน เอส โอ สี่ สองลบเอาคุณสองลบห่างๆนิดนึงเพราะนั่นบอกครูว่าลบสองลบสองสองลบลบสองแสดงว่านั่นต้องคิดให้ได้ลบสองแต่ลบสองคิดไว้ในใจ O ลบสอง ดูให้ดีนะลูกลบสองเป็นลบแปดลบแปดตัวนี้ต้องบวกหกถึงจะติดลบสองถูกไหมคิดแบบซัลเฟตเลย เข้าใจไหมลูกคิดแบบซัลเฟตทุกอย่างจบเลยใครถูกหมดทุกตัวตรงนี้ยกมือสิ อ๋อก็ยังดียังมีให้เห็นนะอ้าวโอเคนะลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะเป็นบทเรียนและยากขึ้นเรื่อยๆอ้าวตอนนี้ หมดเวลาเสียแล้วเฮ้ยเร็วแฮะ นะหมดเวลาเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวต่อนะลูกเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ